ครับ สวัสดีครับ เสียงที่ดนตรีที่ท่านได้ยินเสียงอยู่ขณะนี้คือ เป็นบรรยากาศ ที่ตลาดเสาะกาวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่ง บรรยากาศตรงนี้นะครับ มีตลาด ริมคลองละลม ซึ่ง เป็นบรรยากาศที่สวยงาม คนที่วิ่งก็วิ่ง คนที่เดินก็เดินนะครับ คนที่อยากรับประทานอาหาร ก็มีอาหารทั้งมีกับข้าว มีผลไม้อาหารกินเล่นนะครับ อาหารเพื่อสุขภาพทุกอย่างนะครับ ขณะเดียวกันก็จะมีดนตรีนะครับให้ฟัง บรรยากาศชิลๆนะครับ อันนี้ตรงข้าม นู้นก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น คลองคูเมืองเก่า ของจังหวัดบุรีรัมย์ แต่ท่านที่เคยมา ก็ได้เห็นบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ เป็นจุดเช็คอิน แล้วก็จุดออกกำลังกายของจังหวัดบุรีรัมย์ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในเขตพื้นที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตลาด คนเดินก็เดินคนออกกำลังกายก็ออกกำลังกาย ใครที่อยากนั่งรับประทานอาหาร ก็มีที่นั่งรับประทานอาหารนะครับ นั้น วันนี้ก็ ให้เห็นบรรยากาศของบุรีรัมย์หลังสงกรานต์นะครับ รู้สึกจะเงียบเหงาไปนิดนึง ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ